สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สุดปัง วิสัยทัศน์ณัฏฐพล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปรียบทรงผมเด็กดอย เหากระโดดกันเต็มไปหมด นักเรียนเลว เปิดคลิปเสียงหลุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลั่น เด็กบนดอยไว้ผมยาว เหากระโดดกันเต็มไปหมด เมื่อวันที่ 5 มกราคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กลุ่มนักเรียนเลว ได้โพสต์คลิปเสียงบทสนทนาผ่านทางทวิตเตอร์จำนวนทั้งหมด 3 คลิป พร้อมระบุว่า เป็นเสียงของนายณัฏฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยคลิปแรกโพสต์เมื่อวันที่ 3 มกราคม ระบุว่า คลิปเสียงหลุด ณัฏฐพลตัดพ้อ แล้วไล่ผมออก มันจะแก้การศึกษาได้หรอ สำหรับเนื้อหามีใจความว่า แต่ที่คุณออกม็อบมา มันก็ได้ มันเป็นสิทธิของคุณอยู่แล้วที่จะแสดงออก แต่ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่จะไม่ถึงตรง คุณคิดว่าที่พวกคุณพูดบนเวที แล้วด่าผมสัก 20 นาที แล้วพูดออกมา พอผมไปบอกคนอื่นว่าเฮ้ย เราต้องรีบทำเรื่องนี้นะ เพราะเขาด่าผมมา 20 นาทีแล้ว ทำเรื่องนี้ คนทำก็ไม่อยากทำหรอกครับ คุณมาด่ากระทรวงศึกษาธิการ คุณมาด่าเราพูดสิครับ เรายอมรับว่ามีปัญหาจริงๆ ผมยอมรับ ผมบอกยอมรับว่ามีปัญหา ผมไม่ได้บอกว่านั่งคุยกัน นี่มันไม่มีปัญหาเลย มันไม่ใช่ มีปัญหาเป็น10เรื่องแล้ววันนี้ มาร่วมกันแก้ และผมพูดจากใจครับ ผมไม่มาสวีททอล์คคุณ เพื่อให้คุณรู้สึกว่ามันดูดี หรือให้ผมพูดจริงๆว่า เรามาร่วมกันแก้สิครับ และเราต้องแก้นะ การศึกษา นี่ถ้าไม่แก้ ผมบอกได้เลย ประเทศเราอยู่ไม่ได้นะครับ แล้วคุณคิดว่า ถ้าคุณเรียกร้อง แล้วไล่ผมออก แล้วมันจะแก้ได้หรอครับ คนที่จะมาแทนคือใครก็ไม่รู้ นโยบายอะไรก็ไม่รู้ ต่อเนื่องด้วยกันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้สำหรับคลิปที่ 2 โพสต์เมื่อวันที่ 5 มกราคม ระบุว่า คลิปเสียงหลุด EP 2 ให้ประยุทธ์ลาออกวันนี้ เลือกตั้งใหม่จะได้คะแนนมากกว่าเดิมอีก โดยมีเนื้อหาดังนี้ พูดตรงๆนะ ซึ่งผมไม่คิดว่านายกจะทำ ให้นายกลาออกวันนี้นะครับ แล้วเลือกใหม่ เขาได้คะแนนมากกว่าเดิมอีก แต่ว่ามันไม่ใช่คำตอบ เพราะมันเหมือนการท้าทายกัน มันเหมือนว่าคุณมายั่วผม แต่ในหลักความเป็นจริง ระบบของรัฐสภา มันเป็นอย่างนั้นครับ ต่อให้สวงดออกเสียงจำนวนหนึ่ง เขาก็ชนะ และคลิปที่ 3 ระบุว่า คลิปเสียงหลุด EP 3 วิสัยทัศน์รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ เหยียดคนบนเขาบนดอย ไว้ผมยาว เหาจะกระโดดเต็มหัว โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่องทรงผมเนี่ย คุณอยากได้ผมยาวก็ได้ ผมสั้นก็ได้ ยังไงก็ได้ มันทำไม่ได้ครับวันนี้ เด็กประถมทำไม่ได้ ถ้าคุณปล่อย ถ้าผมรับฟังข้อเสนอตรงนั้น ฝ่ายปฏิบัติเขาทำไม่ได้ เพราะเด็กประถม คุณลองคิดดูดิครับ อย่าคิดว่าในกรุงเทพอย่างเดียวนะ ต่างจังหวัดที่อยู่บนเขาบนดอย เกิดสมมุติเขาบอกว่า เอ้า งั้นไว้ผมอะไรก็ได้ ผมยาว เหากระโดดกันเต็มไปหมด ทั้งชายและหญิง ฉะนั้นผมบอกว่า เอางี้ได้ไหม งั้นแค่ประถมเนี่ย เราทิ้งเหมือนเดิม ในการที่สมมุติเป็นเด็กไม่ได้โกนหัวเกรียนหน่อย มันก็ไม่ได้มีความอยากจะแฟชั่นอะไรหรอก แต่พอขยับขึ้นมา พอเป็นมัธยมเนี่ย ปล่อยได้ แต่ก็มีข้อจำกัด ไม่ใช่ว่าผู้ชายไว้ผมยาวถึงหลัง อะไรอย่างนี้ ผมอยากให้ทำนะ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป แต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย มันปฏิบัติไม่ได้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ